ใช่ครับ ผมอะอยู่กองกองหนังกับพี่บีม แล้วผมอะเคี้ยวกระท่อมอยู่แล้ว เวลามันร้อน คือถ้าถ้าพี่พี่หลายคนเคยถ่ายกับผมอะ ถามช่างไฟกันตนาได้เลยฮะ ใช่ผมผมเคี้ยวกระท่อมอยู่แล้วเพราะเวลาตีกอล์ฟอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพี่บีมเขาก็ถามผมว่าเออเคี้ยวแล้วมันเป็นยังไง ผมก็ถามว่าเออเคี้ยวแล้วมันไม่ร้อน ก็แค่นั้นเองครับ
แล้วคิดไหม
รู้ตัวอีกทีบีมพลังใบมาแล้ว
เนอะ
พี่บีมเขาเป็นคนดีครับ พี่บีมเขาเป็นคนดีเป็นคนน่ารักคนหนึ่งเลยครับผมแล้วก็เขาก็หนักเพราะเขาเป็นคน sensitive มาก ถ้ารู้จักพี่บีมนะ
คือพี่บีมอ่ะถ้าไม่เคี้ยวกระท่อมอ่ะก็เป็นคน
เขาก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
เป็น
อะไรทำคอนเทนต์นั้น มันมันมันจริงมันจริงแค่ไหน
อีพี่บีม
คอนเทนต์อย่างนี้ไหมคะ
เพิ่งคุยกันห้านาทีที่แล้วเองครับ เออ ใช่ครับ ผมอะอยู่กองกองหนังกับพี่บีม แล้วผมอะเคี้ยวกระท่อมอยู่แล้ว เวลามันร้อน คือถ้าถ้าพี่พี่หลายคนเคยถ่ายกับผมอะ ถามช่างไฟกันตนาได้เลยฮะ ใช่ผมผมเคี้ยวกระท่อมอยู่แล้วเพราะเวลาตีกอล์ฟอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า เออผมพี่บีมเขาก็ถามผมว่าเออเคี้ยวแล้วมันเป็นยังไง ผมก็ถามว่าเออเคี้ยวแล้วมันไม่ร้อน ก็แค่นั้นเองครับ
แล้วคิดไหม
รู้ตัวอีกทีบีมพลังใบมาแล้ว
เนอะ
ไม่เขาไปไปทำคอนเทนต์นั้น
ใช่ครับ ก็แกก็ content creator เนาะเออ แกก็ทำคอนเทนต์แบบนั้น แล้วเขาก็มาปรึกษาเรื่องทำ YouTube Facebook อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผมก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมากหรอก ก็เอาตามแบบประสบการณ์ที่กายกับพารุทำช่องใช่ไหมครับ ก็เล่าให้พี่เขาฟังไป ทำรุ่งกว่าผมอีกครับ ดูสิ
เห็นเห็นดราม่าใจไหมคะสำหรับคลิป
เออตกก็ ก็คือโทรไปหาพี่พี่บีมว่าแบบเออแบบโอเคไหมเพราะว่าที่ผ่านมาโดนว่าเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับผมพี่พี่บีมเขาก็บอกว่าเออก็ดีเหมือนกันมันก็เตือนสติเรานะแบบเออเราจะได้รู้ว่าขอบเขตของอะไรแบบการทำอะไรมันยังไงคนชอบแบบไหนไม่ชอบแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยผมก็บอกก็ดีก็ศึกศึกษาแล้วก็ก็เรียนรู้ไปเพราะพี่บีมเขาเป็นคนดีครับพี่บีมเขาเป็นคนดีเป็นคนน่ารักคนหนึ่งเลยครับผมแล้วก็ เออเขาก็หนักเพราะเขาเป็นคน sensitive มาก ถ้ารู้จักพี่บีมนะ คือภายนอกเขาดูเป็นแบบโห bad boy มาก แต่จริงๆเขาเป็นคน sensitive มากเรื่อง เล็กๆน้อยๆเขาสามารถนั่งร้องไห้ได้เลยนะครับ ใช่ผมก็สงสารสงสารเหมือนกัน แล้วก็เออก็ ผมก็บอกเขาไปว่าแบบไอ้อย่างอย่างแบบก็เข้าใจเขาเนาะคนที่แบบเขาขับรถขับเรือขี่เจ็ตสกีเขาทำจนมันเหมือนเป็นขาเป็นแขนเขาอะเหมือนเวลาพวกเราแบบแค่ยืนเท้าโต๊ะอะแต่สำหรับเราเราไม่ชินกับแบบนั้นพอเราเห็นมันดูอันตรายมันดูน่ากลัวแต่สำหรับเขามันมันมันไม่ได้น่ากลัวแล้วมันไม่ได้อันตรายสำหรับเขา
คือจริงๆฮารุว่ากระท่อมไอใบกระท่อมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะคือฮารุเคยถามนะมันกินแล้วมันแบบโอ้โหแบบมันขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยเราเราเราพี่กายบอกว่าจริงๆมันไม่ใช่อย่างนั้นคือพี่บีมอะถ้าไม่เคี้ยวกระท่อมอะก็เป็นคน
เขาก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
เป็น คนโคตรแบบโคตรแบบ energetic อยู่แล้วเป็นคนพลังเยอะอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเหมือนพอมีเคี้ยวกระท่อมเข้าไปอ่ะคนก็เลยคิดว่าอ๋อเคี้ยวกระท่อมแล้วเป็นแบบนี้แต่ถ้าคนรู้จักพี่บีมจริงๆค่ะรู้ชื่อว่าพี่พี่เจอพี่บีมบ่อยมากพี่บีมเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอพอมันมารวมกันอ่ะมันก็เลยกลายเป็นเหมือนโอ้โห
ใช่ ใช่ เออ ใช่ เคี้ยวกระท่อมแล้วเป็นอย่างนี้หรือเปล่า
เคี้ยวกระท่อมเคี้ยวกระท่อมแล้วบ้าขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
ผมแนะนำได้เลยไปซื้อเลยฮะขีดละหกสิบบาทข้างทางขายเยอะมากลองเคี้ยวดูฮะมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นฮะ
<laughs> มันไม่ได้เป็นอย่างนั้น
ใช่จริงๆมันทำให้ความดงความดันอะไรเราต่างอันนั้นพุ่งกระฉูดแน่นอนความดัน ก็ไม่ได้แบบ ถามอะไรลึกซึ้งมากมายพี่ผมว่าพี่เขาพี่เขาเป็นคนรับผิดชอบอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะมีเรื่องกฎหมายเรื่องอะไรต่างๆเดี๋ยวพี่เขาก็ เคลียร์แบบยุติธรรมอยู่แล้วครับ ครับ ก็เครียดแหละ ใช่
เครียดอยู่แล้วเนาะ
ก็เครียดแหละเป็นผมผมก็เครียด
คนเราโดนโดนโดนด่าโดนว่าเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เครียดอยู่แล้วค่ะแล้วฮารุคิดว่ามันแบบไม่ใช่พี่บีมเขาไม่รู้เขารู้และน่าจะต้องแบบเหมือนเข้าใจคนดูมากขึ้นว่าแบบอ๋อคอนเทนต์ประมาณนี้นะคนเสพไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อาจจะปรับลดลงมามันก็คือความคันหาความพอดีอ่ะใช่ประมาณนี้
ก็ก็ประมาณนั้นแหละครับก็แบบเออสู้ๆนะเดี๋ยวมันก็ไอ้นี่แล้วก็แล้วก็อย่างที่ฮารุบอกผมก็แค่ได้พูดว่าแบบเออเราเราก็ลองดูว่าเออ คนชอบอะไรไม่ชอบอะไรอะไรที่มันเสี่ยงอะไรที่มันอันตรายอะไรที่เพราะหลายๆอย่าง ในคอมเมนต์มันก็ make sense สำหรับผมนะฮะมันก็ make sense บางอย่างมันก็อันตราย เออถึงแม้ว่าสำหรับเขามันไม่อันตรายแต่โดยทั่วไปแล้วมันอันตรายอันนี้พี่เขาก็เข้าใจใช่ครับผม
อืมอืมใจ
เรียกจะเป็นเอ่อมีพลังใบต่อไปไหมคะ
เป็นพลังใบแน่นอนครับ
น่าจะเป็นอยู่แล้วนะคะ
เขาเป็น คือเขาคือ
พูดถึงพี่บีมประสบความสำเร็จมากเลยนะ
ใช่
เรานึกถึงพี่บีมตอนนี้คือบีมพลังใบแล้วอะมันเป็นนามสกุลของเขาไปแล้วอะ
ใช่ จนผมคิดแต่ว่าเอ๊ะหรือว่าเขาแอบมีสวนกระท่อมหรืออะไรหรือเปล่าคือเหมือนเป็นผู้รับเหมารายใหญ่หรือเปล่าเออแต่
มีทำสติ๊กกงสติ๊กเกอร์อะเอาสิดูเป็นแบบ
ใช่ คนขับรถผมอะบอกนายนายเจอพี่บีมเอาสติกเกอร์ให้ด้วยนะ อะไรวะสติกเกอร์อะไรวะ เออพลังใบใช่ครับ
ผสมอย่างอื่นเหรอนี่พี่
อ๋อ มีครับผสมอะดรีนาลินครับ
อะดรีนาลีนของตัวเองที่มันเยอะมากๆอยู่แล้วอ่ะพี่บิมถ้าถ้าเห็นจริงๆถ้าดูในคลิปอ่ะพี่บิมเขาไม่ได้กินเป็นผสมหรืออะไรเลยเราจะเห็นเป็นใบแบบใบแบบใบกระท่อมจริงๆอ่ะแล้วก็เคี้ยวมันคือผสมนิสัยส่วนตัวของการเป็นคนแบบ
ของพี่บีม ใช่
alert อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่คือสมมติแบบมันมีร้อยเขาเขาสองร้อยอ่ะใช่เขาเขาสุดเขาสุดมากๆอะครับผม
อืม ไม่ได้เข้าข้างพี่บีมนะอะไรที่ฮารุกับพี่กายคิดว่ามันเยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าเราก็เบรกกันเบรกกันอยู่ใช่ไหมครับ
ต้องเออจริงๆแล้ว
มันก็ไม่ได้เบรกคันแบบ
เราเราเราไม่ถึงขั้นว่าแบบมันต้องเบรกแบบพี่หยุดทำอะไรอย่างเงี้ยเพราะฮารุเชื่อว่าทุกคนมันมันรู้ตัวว่าตัวเองวางวางความพอดีไว้ตรงไหนความพอดีเขากับความพอดีเรามันไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยแต่แค่ฮารุเชื่อว่าเขาไม่ใช่คนไม่ดีอ่ะเราสัมผัสเขาเรารู้ว่าเขาเป็นคนแบบเขาเป็นคนดีด้วยจิตใจอ่ะแล้วเขาก็ไม่ได้แบบเขาไม่ได้ต้องการแสดงออกมาเป็นคนก้าวร้าวหรืออะไรแต่ด้วยพลัง
ใช่
อะไรพลังงานที่มันเยอะเกินกว่าแบบคนอย่างเราแบบเขาเป็นคน energy แบบเยอะมากมันก็เลยดูเหมือนว่ามึงต้องดีดอะไรแน่เลยอ่ะมึงต้องแบบมันต้องอะไรผิดกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่มีนะในความรู้สึกเราอ่ะ
ครับ ส่วนไอ้เรื่องแบบอะไรอย่างอื่นน่ะคือผมก็ไม่ได้เข้านอนอยู่กับเขาอะเนาะแต่ผมเชื่อว่าเขาก็ไม่ได้มีอะไรหรอกครับเขาเขาเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วพี่บีมใช่
อืม ใช่